มาขยะโดนยิงหัวมา ฟรีสไตล์นะ
แล้วแต่ครับ
ได้หมดครับพี่ได้หมด
เล่น Desert นะเดี๋ยวเล่น Desert กระบอกเดียวหัวเพลียวๆกระจาย
โอ้
Desert กระบอกเดียวพอ
ย
พี่คืออะไรพี่
ทิ้งให้หมดไอ้น้องอย่าเหลมอย่าเหลม ให้ซื้อไอ้นี่อ่ะให้ซื้อกระทะไป ให้ซื้อกระทะ
ไปแล้ว
กระทะ
ตื่นตื่นตื่น
กระทะเรา ทำไมไม่เอาคาตานะ
ช้าไปแล้ว
เรื่องของมึง
คุณไม่มี
ช้าไปแล้ว
ทำอะไรไปพี่คาตานะหรือกระทะ
กูจะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เอาคาตานะดีกว่าผมอ่ะ
มาดิมา ไม่ พี่ใช้กระทะนี่อ่ะมันใหญ่กว่า
ไอหม้อสาวเหรอไอหม้อสาวเปล่า
เฮ้ย ไอ้โดนหัวแน่
โอ้เปิดมาเจอซองโอ้
โอ้ลอย
ระวังหัวเตะนะน้องเสื้อขาวอ่ะใครวะ
เอ้ยพี่อัน
ไอ้ชะ
โดนโตแล้ว
เฮ้ย
รุมกันว่านี่
เฮ้ยอย่าลุมดิ โอ้ลุมว่ะดูลุม
เอาหัวแตกปะล่ะหัวแตกปะล่ะ
รอรุม
ปักอัดตัว
หัวแตกปะล่ะโอ้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอ้มัน
ใครวะ
จะได้เปรียบนะ
ต้องกระโดด
โอ้โหโอ้โอ้
หัวเตะเอาไม่ใช่นี่หว่า ใครไม่รู้
ตายวะล่ะครับตัวแล้วก็ตาย
อัดหัวไม่เป็นก็ได้แต่ยิงตัวไปไอเด็กไอ้โง่ ล้อเล่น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  ทำไมให้ดีดิ ไอ้ปักมึงตาย
ดู
ปัก
พี่ดูมันเล่นซองยาวอัดตัวเม็ดไม่รู้
ช่างมันช่างมันเราจะมายิงกันเอง
เปล่า ดูได้ยิงผม
หัว
โอ้ ได้ไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
รุมกัน
ไอ้ปักอย่ายิงพี่ไอ้ปักมึงไปยิงคนอื่นดิไอ้โง่
ตัวขาวนี่เนาะ ก็ดูพี่เขาเล่นนะครับ
โอ้ย
ก็ยิงตัว
ไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงนะ
อ๋อมีใครไม่รู้ยิง หัวเตะนะหัวเตะนะหัวเตะนะ
โอ้โอ้ขาเกินไปเปล่า
เฮ้ยเบื่อว่ะอัดตัวว่ะ
หัวเลี้ยวก็เอออะครับ
เฮ้ยยิงหัวไปนัดเดียวจอ
แตกเลยเนี่ย
มาดิครับมาดิครับ
ใครชุดแดงเหรอใครชุดแดง
ชุดแดงกระโปกกะโหลกกะลา
ผมเอง
พี่มันยิงเกาะเราแตกเลยอะ
ถูก
เกินไปเปล่า
แดง เอา